ถาดและตะแกรงวางปลาหมึกเนี่ยทุกคนนะหลายๆท่านถามว่าพี่พี่ใช้ถาดตะแกรงเนี่ยความกว้างความยาวเท่าไหร่แล้วซื้อจากที่ไหนคลิปนี้เรามาเอาคำตอบแล้วที่สถานที่ซื้อกันนะทุกคนนะครับสำหรับถาดนะครับวางปลาหมึกข้างหน้าเนี่ยทุกคนนะครับความกว้างของถาดผมน่าจะประมาณสามสิบห้าเซนนะนะครับความยาวสี่สิบห้าเซนนะครับความลึกประมาณสี่เซนนะครับทุกคนนะสำหรับถาดนะครับนะครับกว้างนะครับสามสิบห้านะครับยาวสี่สิบห้านะทุกคนเนาะสำหรับตะแกรงนะครับทุกคนฮะนะครับตะแกรงผมใช้ความกว้างประมาณสี่สิบนะครับความยาวประมาณหกสิบเซนนะครับทุกคนฮะนะครับเนี่ยครับเป็นตะแกรงสแตนเลสนะทุกคนนะนะครับเมื่อก่อนผมใช้ตะแกรงมันเป็นเหล็กนะทุกคนนะมันเป็นขี้สนิมบ่อยนะครับทุกคนนะเลยตัดสินใจมาซื้อตะแกรงสแตนเลสแบบนี้นะครับถือว่าใช้คุ้มมากนะทุกคนนะซื้อครั้งเดียวจบเลยนะครับทุกคนฮะเนี่ยครับนะครับนะครับเป็นตะแกรงสแตนเลสความกว้างของผมน่าจะประมาณสี่สิบความยาวประมาณหกสิบเซนนะทุกคนนะนะครับเนี่ยครับนะครับมันไม่เป็นสนิมเลยนะทุกคนนะนะครับเราล้างเก็บโอ้ยใช้ได้นานมากนะทุกคนนะนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งร้านเราดูสะอาดด้วยทุกคนเห็นไหมครับนี่ นะครับร้านดูสะอาดมากทุกคนนะไม่เป็นขี้สนิมด้วยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะนะครับนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากซื้อนะครับอยากนะครับอยากทำตามผมก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์นะครับร้านค้าให้เนาะทุกคนเนาะนะครับใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนฮะนะครับไปหาเลือกซื้อกันเอาเองเนาะนะครับร้านไหนโต๊ะไหนจะปรับ ไซส์ไหนราคาไหนอยู่แล้วแต่ทุกท่านที่จะเลือกซื้อกันเอาเองเนาะทุกคนเนาะส่วนผมก็มีความรู้มีวิชาก็เอามาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับว่าผมใช้ถาดประมาณไหนใช้ตะแกรงประมาณไหนเนาะหลายๆท่านก็คงอยากสงสัยอยากรู้นะครับจะได้ซื้อตามจะได้เอาไปทำตามนะทุกคนเนาะนะครับโดยรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนะครับถาดผมก็ใช้ประมาณสามสิบห้าความยาวประมาณสี่สิบห้าเนาะทุกคนเนาะตะแกรงก็เป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับความกว้างประมาณสี่สิบความยาวประมาณหกสิบเซนนะครับทุกคนฮะนะครับถ้าทุกท่านซื้อมาทุกท่านก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนฮะนะครับมันซื้อแล้วมันคุ้มเนาะทุกคนเนาะนะครับมันใช้ทนดีนะครับนะผมก็ ทำคลิปอธิบายพี่ๆน้องๆที่กำลังเริ่มต้นเนาะทุกคนเนาะจะได้หาซื้อหาใช้เลือกซื้ออุปกรณ์ก็ได้ถูกเนาะทุกคนเนาะนะครับนะครับผมก็มีความรู้เอามาถ่ายทอดให้ทุกท่านที่กำลังเริ่มต้นในธุรกิจนี้ได้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะนะครับก็พยายามจะอธิบายให้มันได้ดีที่สุดนะครับทุกคนฮะนะครับก็นะครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับเข้าไปสั่งกันเอาเองนะไปเลือกซื้อกันเอาเองนะครับเรื่องราคาผมจำไม่ได้เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะนะครับเรื่องราคาผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ทุกท่านไปเลือกซื้อเลือกหากันเอาเนาะทุกคนเนาะนะครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนฮะนะครับลองดูนะครับ